สวัสดีครับผม TeaMaruu ก็กลับเข้าเกม Murloc Stranglethorn Fever ในตอนที่ 3 แล้วนะครับหลังจากที่เรา ใน part ที่แล้วเนี่ยเราก็ลุยกุรูบาชิอารีนาจนหมดแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไป เจ้า Zul'gurub อะไรสักอย่างนะครับ โอเคไป เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า ระหว่างทางก็จะฟาร์มไปด้วยนะ เนื่องจาก จะไม่มีช่วยฟาร์มแล้วนะครับ เราจะฟาร์มให้มันเสร็จไปซะ เป้าหมายของเราตอนนี้คือ การ ไปตี ไอ Zul'gurub อะไรไปตรงนั้นนะ ให้หมดนะครับ แล้วก็เวล 20 เพราะว่า บอสตัวสุดท้ายเนี่ยมันจำเป็นต้อง <laughs> ใช้ของ โหดๆนิดนึงนะครับ ไม่โหดพออาจจะแพ้บอสกลับมานะครับ โอเค แล้ว พักหลังอะเวลอะมันขึ้นยากมาก โอเคเรามาถึงละ Zul'gurub โอเค มา ไม่รู้มันคือที่ไหนนะครับ เอาเป็นว่า นี่คือตัวแรกที่เราต้องเจอนะครับ เป็นค้างคาวนะ ชื่ออะไรเนี่ย High Priestess Jeklik ก็เป็นอะไรนะนักบวช สักอย่างหนึ่งโอเค นักบวชขั้นสูงอะไรว่าไปนะมา กดเริ่มมาแบมบุต โอเค มันไม่ฮิวครับ อย่าให้มันฮิวเลยนะครับ เดี๋ยวยาก โอเค ซ้ำ 3,000 3,000 กว่าโคตรแรง โอเค เราจะได้ไอเทมชิ้นใหม่มาครับ ชื่อว่า ซูเลียนดีเฟนเดอร์นะครับ คือแบบ เกาะโคตรเยอะ 2,300 นะใส่แล้วเลือดเพิ่มไหมใช่เลือดเพิ่ม เยอะกว่าอันแรกนะ อันแรกนี่มันให้แค่สเตนนะ แต่นี่มันให้ 2,000 เลยก็ดีแหละ ต่อครับ นี่เป็นนักบวช เวโนซิสนะครับ เป็นพวก นักบวชชั้นสูง และ นักบวชชั้นสูงครับ นี่ผู้ชายนะครับ ส่วนตัวเมื่อกี้เป็นผู้หญิงนะครับ ก็เป็น priest กับ priestess นะครับ โอเค นี่แหละ 35 กับ 46 ก็ใส่ Fang of Venosis เนี่ยครับ จะแรงกว่า แต่ว่า Perdition Blade เนี่ยมันให้ค่า Agility แล้วใส่ Perdition ไปดีกว่า เอามาเยอะแล้ว อันนี้ก็เป็นแมงมุมนะครับ High Priestess Mari นะครับ เฮ้ยของผมจะเต็มจริงนะ 1 2 3 4 โอเค ใกล้ละใกล้เต็มละ อาจจะต้องกลับไปขายของก่อนนะ เพราะว่าถ้าของเต็มนี้เราซวยนะ โอเค อันนี้จะมี NPC อยู่ในนี้ครับ ช่วยด้วย ฉันอยู่ในนี้มาเป็นเดือนแล้วนะครับ คือ Falter นะครับ Falter แหละ ก็คือเดี๋ยวตรงนี้เนี่ย ถ้าเราจะช่วยเขาเราจะเป็นต้องไปเอา ระเบิดไปช่วยเขานะครับ เดี๋ยวก็จะบอกอีกทีว่ามันเอายังไงครับ ตอนนี้ขอลุยนี่ก่อน โอเค นี่จะมีเจ้าเสือนะครับ ลุยเลย นี่เป็นนักบวชแล้วแม่งทุกคนเป็นนักบวชหรือเปล่าในเนี้ยแต่เป็นสัตว์หมดเลยนะแต่ก็เป็น นักบวชเหมือนกันนักบุญ อะไรทำนองนั้นสับนะตาย โอเคเก็บมานะครับ โอเคนี่จะเป็น เสือดำนะครับ <laughs> อันนี้คือแบบสิงสารสัตว์เต็มไปหมดนะครับโอเค ไหนชื่ออาร์ล็อก เฮ้ยมันจะตายไหมเนี่ย นี่ก็ขวดเรามาแล้วก็สับไป ตาย บอทโซกรีฟ ก็ใส่ได้ตอนเลเวล24ครับอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นไอเทมชิ้นเดียวเลยมั้งที่เราน่าจะไม่ได้ใช้ตอนจบเกมนี้นะเพราะมันเลเวล24อะฟาร์มยากนะครับ โอเค โอเคหลังจากตรงนี้เนี่ย เราจะต้องเอาของไปขายก่อนนะเพราะว่าของเราใกล้เต็มนะมันจะเหลือมอนอีก2ตัวที่เราต้องตีนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาของไปขายแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมานะ โอเคตอนนี้ผมก็ได้ไปขายของเป็นที่เรียบร้อยนะครับก่อนที่เราจะไปลุยกันต่อนะครับเราต้องใส่ไอเทมชิ้นหนึ่งกันนะครับมีชื่อว่า Lucky Fishing Hat นะครับ ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมันจะทำให้เรามีโอกาสเจอ มอนลับมากขึ้นประมาณ 5-15% นี่แหละถ้าผมจะไม่ผิดนะครับเนี่ยวิธีทำก็คือเดินตรงสะพานเนี่ยครับ เดินไปซ้าย มันจะมีเสียงเมื่อกี้ขึ้นมานะครับ มันก็จะมีอีเวนต์ขึ้นนะครับ ก็คือไอ้เจ้านี้ครับไอ้เจ้ากาลังก้านะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า คือมันเป็นมอนลับแบบวิธีจะเจอก็คือต้องใส่ Fishing Hat ถ้าไม่ใส่ก็มีโอกาสเจอเหมือนกันนะครับแต่มันจะเจอยากกว่านะครับ มา จัดการมันนะครับไม่มีอะไรตัวนี้ หรือเปล่าวะ โอเคกลับไปเฉยตายเลย โอเคเราจะได้ไอเทมของเขามานะครับชื่อว่า Forer iPad นะครับก็เป็นเหมือนที่ กันไอของพวกหมวกไอเนี่ยหมวกทหารเหรอ อะไรประมาณนั้นนะครับใส่แล้วได้ energy เพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะมีชิ้นนี้ชิ้นนี้เนาะ คือชิ้นบนเนี่ยไอชิ้นใน Clove of Element นะครับใส่แล้วมันจะได้ เลือดเยอะขึ้นนะแต่ใส่ชิ้นนี้จะได้ energy เยอะขึ้นซึ่งผมมองว่าตอนนี้ energy ค่อนข้างสำคัญกว่านะครับก็จะใส่ชิ้นนี้ก่อน โอเค ตัวไปเป็นมังกรตัวท้ายนะครับ อันนี้เนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถเอาชนะเขาได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยไหมแต่คิดว่าไม่น่าได้ครับเดี๋ยวผมต้องไป ซื้อของเพิ่มเติมแล้วก็ ไปเก็บเวลมาสักนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาลุยกันแล้วกันนะครับโอเคผมก็ได้กลับมาแล้วนะครับพร้อมกับเวล16ก็คือไปฟาร์มมาอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ได้เป็นMagic Dust มา4อันเนื่องจากว่า มานาของเรามันไม่เพียงพอที่จะสู้กับเจ้ามังกรตัวนี้นะครับเราต้องซื้อของเพิ่มเติมสักหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าผมจะสามารถ ฆ่ามาได้ใน การต่อสู้ครั้งแรกเลยไหมนะ จริงๆเนี่ยเป็นที่ท่าเดียวนี่แหละไปลุย โอเคนี่คือชมหน้าของมังกร Hakkar the Soulflayer นะครับเอ้ยเดี๋ยวนะ ตัวนี้มันไม่ใช่ตัวที่ไอ้นั่นพูดถึงนะน่าจะเป็น บอสสักตัวหนึ่งนะโอเคมา ที่เริ่มก็คือ เปิดมาเนี่ยยังไงก็ต้องบังคับ ambush อยู่แล้วนะ ถ้าเกิดมันไม่ฮิวนะ โอเคใช้ท่านี้ได้ ต่อไปครับต้องสาบ polymorph ครับ สาบให้มันเป็นแกะก่อน กดอะดรีนาลีนรัด ให้เรา มี stamina เพิ่มขึ้นนะครับ โอเคหลังจากนี้เราก็จะ ไล่ชิวครับไล่ชิว ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วเราก็เดี๋ยวนะผมคิดก่อน นี่เราไล่ไปแล้วเราก็น่าจะ ต้อง กด item ถ้ากดเนี่ยมันเพิ่ม100ใช่ไหม ได้อยู่นะ เดี๋ยวนะโคบัต ต่อย ใบอะใบไม่ให้มันใช้ท่า แล้วก็ตี โอเคลูกเราน่าจะใกล้หมดละ ผมตามเป็นแกต่อ กินเนจี้ ไล่สเต็ปเดิมครับ ต่อย ทันไหมวะ <laughs> นั่นน่ะสิทันไหม กดอีกโอเค สาบ กิน ต่อยอุ้ยชิบหายแล้วลืมเสกโล่นะครับ อันนี้เล่นพลาดนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ โอเคเสกโล่ อันนี้ต้องดวงละต้องวัดดวงครับ ต่อย สับ โอเค โอ้โหขนาดเล่นพลาดยังชนะมาได้เกือบนะครับ คือช็อตเมื่อกี้ผมต้องต่อยมันก่อนนะครับคือถ้าเราไม่ต่อยใช่ไหมครับไอตัวเนี้ยมันจะมีท่าเวทมนต์มันนะครับซึ่งมันแรงมากนะครับ มีดูดเลือดแล้วก็มี มนต์ดำ มันก็เหมือนจะมีฮิวด้วยถ้าผมจำไม่ผิด นะ อาจจะมีฮิวนะโอเคแล้วก็จะได้ดาบอันนี้มาชื่อ Sinlock Destroyer of World นะครับ คือดาบอันนี้เนี่ยมันให้ stamina ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ก็นั่นแหละตามเงื่อนไขอาวุธเก่งๆครับต้องเลเวล20ถึงจะใช้งานได้นะครับ นี่ประมาณนี้ โอเคแล้วก็จบ Zul'gurub อย่างรวดเร็วนะครับเดี๋ยวเราจะไปอีเวนต์ต่อไปของเกมนี้ครับซึ่งก็ใกล้จะเข้าสู่ฉากจบเกมละ ส่วน NPC ตัวเมื่อกี้ชื่ออะไรเฟอร์เตอร์เฟอร์อะไรอย่าง เดี๋ยวค่อยมาช่วย <laughs> เขาออกมาจาก กรงขังนะครับโอเคเราจะกลับมาอีเวนต์หลักของเรานะครับก็คือว่า ถ้าทุกคนจำได้นะครับใน part ที่2นะเหมือนผมจะบอกว่า คนนี้ให้เราไปขึ้นเรือ เรือแคนูของ นักตกปลานะครับ fishing นะครับเราต้องไปขึ้นเรือนั้น ซึ่ง ก็คือตอนนี้นะครับที่เราต้องไปขึ้นละ วันนี้เหตุผลนะครับที่เราต้องมานะครับก็คือ เราจะมาเอาระเบิดนั่นแหละก็เลยต้องขึ้นมาก่อน เราคุยกับเทคอนนะครับเทคอนบอกว่า ไปเมิร์กว่าหมอผีเนี่ย สามารถพาเราเนี่ยไปหา Princess ได้นะก็คือเจ้าสัตว์ที่เราจะไปหานะ Fisherman Kangle เลยบอกใช่ เพื่อเราจะไปด้วยเรือนะ พร้อมหรือยังที่จะไป ไปทริปครั้งนี้นะ จะมีสองทางเลือกนะก็คือ เดี๋ยวหนึ่งให้ขอเวลาสักแป๊บหนึ่งกับใช่ฉันพร้อมแล้ว นะผมขอไปหนึ่งนะ ผมว่าผมต้องซื้อไอ้ mana เพิ่มนะไม่มี mana นะโอเคผมซื้อ mana มาละเดี๋ยวผมไปเลยนะ พร้อมละ อาฮาสโตนคานริเวอร์นะก็คือเป็นชื่อแม่น้ำนะ แน่ใจนะว่าแบบการเดินทางนี้มันจะปลอดภัยเอ้ยปลอดภัยนะ ฉันก็ ล่องเรืออยู่ที่มาเป็นปีแล้วนะ แม่น้ำก็ว่างเปล่าไม่มีอะไรมันปลอดภัยนะ เฮ้ยคุณได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า เสียงอะไรอะ ไม่รู้เหมือนกันแฮะแต่ว่าฉันได้ยินเสียงบางอย่าง มันน่าจะเป็น อะไรดี นายน่าจะหลอนไปเองนะมาร์กอะไรประมาณนั้นนะimagination นะครับ เฮ้ยข้างหน้า นี่มาละ ยองโคโคลิสนะครับก็เป็นจระเข้นะครับ แม่งมาไงวะเนี่ย ก็ น่าจะกดแค่ ambush ก็น่าจะจบได้นะคิดว่า โอ้โหแม่งไม่จบด้วย แต่ได้อยู่ไม่เป็นไรมัน25ดีไป ในการลุยครั้งเนี้ยเราจะพยายามเสียเลือด เสีย mana ให้น้อยที่สุดนะครับเท่าที่จะเป็นไปได้นะโอเคนะ แค่จินตนาการของฉันกันเหรอฮะ เฮ้ยไม่เอาหน้า ไอ้เจ้าคอโคลิสเนี่ยนะมันก็อยู่แถวนี้เป็นธรรมดาของมัน เฮ้ยอีกตัวมานู่นแล้วข้าง ด้านขวาเราอะ เออมา เอาอีกนะครับก็ท่าเดิมครับ ambush จบไป มันแรงไม่เท่ากันเหรอวะเนี่ย ทำไมมันแรงไม่เท่ากันวะ น่าจะเป็นความสามารถของท่านะครับ damage มันน่าจะแกว่งแหละไอ้ท่านี้ ไม่ก็ mana ผมไม่เต็มนะ mana อะไร stamina นะ โอ้ยอีกไกลแค่ไหนก็จะถึงเนี่ย ไม่ไกลมากหรอกพวกเราก็ใกล้ถึงแล้วนะ แม่น้ำที่ว่างเปล่าแห่งเนี้ยมันแบบรายล้อมไปด้วยเจ้าโคโคลิสเลยนะแคนเกิล ฉันก็ไม่ได้มาที่นี่แบบนานแล้วนะ ก็ระวังตัวด้วยละกัน มันมีตัวมาละ อ่ะก็ต้อง <laughs> ตาม step เรานะ ฟันไป ไม่ใช่หรอกคือผมพยายามจะ save mana นะตอนนี้ผมจะต้อง ตีแบบ ตีแบบเนิบๆไปนะเรา <laughs> พยายามจะไม่ใช้ mana เยอะนะ โอ้โหเลือดเหลือหนึ่ง เลือดเหลือหนึ่งถามจริงโอเคตอนนี้ บางทีเราควรจะหันหลังกลับนะ มันชักจะมามากเกินไปแล้วอ่ะ ไม่สมเหตุสมผลเลยอ่ะ พวกเราก็ใกล้จะถึงแล้วนะ ได้ยินไหมฉันได้ยินไหม ฉันคิด ได้ยินสิ มันก็แค่ไอ้โคโคลิโซนหนึ่งอ่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ ดูนั่นสิ มันมาแล้ว อันนี้เนี่ยเป็นตัวแม่นะครับ ก็คือตัวปกติมันจะชื่ออะไรนะ ไอ้ลิสโคโคลิสอะไรอย่างครับ อันนี้มันชื่อมอเตอร์โคโคลิสนะคือเป็นตัวแม่มา แล้วก็เอาใส่สุดเลย นี่ตัวท้ายแล้ว จัดมาแล้ว โป๊ะ เรียบร้อย one shot สิ่งที่ต่างจากตัวแม่ตัวลูกคือตัวแม่นี่เนี่ยตัวใหญ่กว่า แล้วก็สีมันจะเข้มขึ้นนิดนึง เราจะได้ Root Croc High Waist นะครับ เป็น คือถ้าใส่ต้นเกมมาดีนะครับ ดูดิ มันให้เกาะโคตรเยอะ 113 ในเลเวล 6 นะครับ ฟิว เกือบไปแล้วไม่ล่ะตัวนั้น เอาละ เรามาถึงแล้ว ในที่สุด ถึงสักทีนะครับ Evil Forest นะ มันเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้คือมันจะพาเรากลับนะครับ แต่ว่าเรายังไม่กลับนะ เราจะมา เอา Princess ก่อนนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะ ไอ้ตัวนี้มันหมาป่านะ ไปไป อันนี้เป็น Blackwell Pumpkin Patch นะ เป็นเหมือนสวนหลังบ้านนะ สวนฟักทองนะ ของพวก Murloc นะที่ปลูกไว้ อันนี้ก็คือตัว Princess นะครับ ที่พูดถึงกันมานะ คือตัวนี้แหละ มา เลือดก็ 1,900 เยอะใช้ได้ ไม่คิดว่าแอมบูทีเดียวไม่น่าตาย ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมากัดเรานะครับ แล้วก็ ใส่สุดครับ สับลงไป 7,000 โอ้โห โคตรแรง ก็จะได้เกาะมานะครับ High of the Princess นะ เป็นเหมือนเกาะฟักทองครับ คือมันก็เยอะอยู่นะ แต่เราไม่ได้ใช้แล้วครับ <laughs> ก็อันนี้นะที่เป็นจุด end game ของตอนนี้ที่ผมพูดนะครับ คือจริงๆอ่ะเราสามารถมา quest นี้ก่อนได้ เพราะมันเป็น quest ที่ต้องทำก่อน แต่ว่า คอนเทนต์เสริมก็คือคอนเทนต์ที่เราเพิ่งไปลุยมา พวกตีกูรูบาชิ เข้า Zul'gurub ไปเจอพวกนักบวช อันนั้นก็เป็นอีเวนต์เสริมนะของเกมนั้น ซึ่งผมมองว่ามันสนุกนะ เราก็เลยไปนั้นก่อน ส่วนนี้มันก็ไม่มีอะไรเป็นเนื้อเรื่องนะ โอเค ต้องกลับไปแล้วนะ ไป let's go มันก็ใกล้จะมืดแล้วเราช่วยแบบว่าเราควรจะรีบนะ นานอีกนานแค่ไหนอะนะ เราถึงละ โอเค ตอนนี้แคมป์บากิวก็จะตามืดแล้วนะครับ เสียงก็จะเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนไป คราวนี้มันจะมี สิ่งที่เกิดขึ้นในแคมป์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแคมป์ นี่จะเป็นใครสักคนหนึ่งนะครับบอกว่าเอ้ยออกไปจากทางฉันเอาตมาเวนะครับไม่รู้จักกันเลย ไปเดี๋ยวแม่งไปไหนแล้ววะเดินตามได้ไหมไม่ได้หายไปแล้ว โอเค นี่ก็คือเมื่อเราก็ตายนะครับ คนนี้ก็ตายเหมือนกันนะคือเดาว่าคนนี้น่าเป็นกอตตัมนะครับ ไม่ก็ไม่ใช่กอตตัมอาจจะเป็นพระราชานะเพราะเห็น มันพูดถึงพระราชาแต่เป็นพระราชานะเราคุยกัน เขาถามว่า เกิดอะไรขึ้นอ่ะ คือ The Chief is been attacked ก็คือ หัวหน้าโดนแบบโดนโจมตีนะมันจัดการครับ หัวหน้าบากิวนั่นเหรอ คุณเป็นไรไหม รับโยอ่ะ มันเอาลูกสาวเมเลเนีย มันเอาลูกสาวฉันไปนะเมเลเนีย เมลานี่นะเมลานี่ เอาลูกสาวฉันไปได้โปรดช่วยเธอทีมาร์ค เมิร์กนะ ลิคอนเลยบอก ใจเย็นหัวหน้า อย่าพูดเยอะเลยแล้วก็ แจ้งมันก็คือแบบ เวละ ดูเหมือนว่าบาดแผลนี้มันจะลึกเกินนะหรือก็คือตอนนี้หัวหน้าได้สิ้นแล้วนะครับ ใครเอาเธอไป มันเป็นใครกันแน่ เชฟบาคิวก็ไม่ตอบนะเพราะเดทแล้วนะ เธอตายเขาจากไปแล้วนะ มาเลยว่า no แบบเป็นไปไม่ได้ ก็คือมาก็แคสฮิวก็คือใช้ skill heal แต่ heal ไม่ได้นะ มันไม่ได้ผลหรอกนะมาร์ค ไม่มีเวทมนต์ไหนที่สามารถช่วยเขาได้นะครับ มันแบบมันคือมันแบบมันถึงเวลาของเขาแล้วครับ it's time นะ ฉันต้องตามหาลูกสาวเขา ฉันต้องช่วยเธอ มันเป็นคำขอสุดท้ายของเขา แต่ว่าเมิร์ก คือไม่มีใครรู้นะแบบว่า แบบร่องรอยของราคาเลยนะจะรู้แล้วจะเริ่มจากตรงไหนล่ะ ฉันว่าฉันเห็นอยู่นะ ฉันเจอคนประหลาดคนหนึ่งเพิ่งผ่านฉันไปเมื่อกี้นะก็คือไอ้คนที่มันเดินผ่านเราไปไม่รู้ชื่อนะที่มันบอกเอาตมาเวนะครับ อย่างนั้นเหรอ แล้วมัน แบบมีรูปร่างยังไงอ่ะ ก็ตัวสูงประมาณ2 ฟุตได้ ก็สวม hood นะครับ hood แบบว่าไอ้ผ้าคลุมแบบสีน้ำเงิน dark blue นะครับ แล้วก็มี hood dark blue อ่ะก็คือ หมายว่าเขาแบบมีผ้าคลุมชุดคลุมแบบเป็นสีน้ำเงินอะไรประมาณนั้น โอ้เจ้า หรือว่าจะเป็น เจ้าสิ่งนั้นกันนะ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่เลย ทำไมเราไม่ลอง ทำไมพวกมันถึงได้ เฮ้ยคุณรู้เหรอว่าเขาไอ้วะมันเป็นคนทำอ่ะ เอาฉันไปที่นั่นที ขอร้องละ ฉันสามารถ teleport นายเนี่ยไปที่Murloc Camp นะครับ ที่อยู่ใกล้เจ้านักฆ่าคนนั้นที่นายตามหาได้นะ แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ยังขาดหายไปนะครับ ยังไงก็เถอะ อะไรคือสิ่งที่นายต้องการล่ะ เดี๋ยวฉันจะไปหามันมาให้ ฉันต้องการ A Rune of Teleportation นะ เป็นชื่อไอเทมนะ มีแค่ mage เท่านั้นที่สามารถใช้ rune นี้ได้นะ ซึ่งไอ้เจ้า mage ที่ว่าเนี่ยมันอยู่ที่โคโบนะครับ ชื่อแฟกนัสนะครับ แล้วฉันจะหาฉันจะไปจัดการเจ้าโคโบเนี่ยได้ที่ไหนหรอ อ๋อโคโบไม่ใช่สถานที่ต่อไป โคโบนี่เป็นชื่อเผ่าพันธุ์หนึ่งครับเดี๋ยวเราก็จะเจอนะครับ อย่าเพิ่งรีบร้อนไป เมิร์ก แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาใช้พลังเวทนะครับ เขาก็เหนือกว่าแม้กระทั่งฉันนะครับ เขาอยู่ที่เจสเปอร์ดีนไมน์นะครับ ก็อยู่ทางฝั่งด้านขวาเรานะเดินลงไป ฉันเคยเห็นสถานที่แห่งนั้นมาก่อน แต่ว่าทางเข้าของมันโดนแบบหินทับอยู่ครับ Wood border block the way นะ งั้นนายก็ต้องหาทางเข้าไปแล้วล่ะ อาจจะเป็นบางอย่างที่เกี่ยวกับการระเบิดครับA stick of goblin มันก็คือเจ้า goblin เนี่ยมันขายอะไรมาอยู่นะครับ ก็อยากลองไหมล่ะ ไปเราต้องไปนะวันนี้ก็คือคนในแคมป์ตอนเนี้ยโดน assassin นะจัดการหมดแล้วนะไม่เหลือใครแล้วนะโอเคอันนี้มีหมาป่ามาเต็มนะเราไม่สู้นะหมาป่ามันให้ XP น้อยครับอันนี้ที่เราต้องไปนี่ไง There's a boulder in the way นะก็คือมีหินขวางทางอยู่แล้วซื้อระเบิดมา ซึ่งขอขายของก่อนแล้วกัน ผมคิดว่าผมควรจะขาย Worn Dagger กับเจ้าโอนแล็กไปเลยนะคือมันเป็นไอเทมต้นเกมที่เราได้มาแต่เราไม่น่าจะได้ใช้แล้วนะไม่มีเหตุผลที่ต้องใช้มันนะตอนนี้ไปแล้วนะเป็นไอเทมต้นเกมนะ แล้วก็ Lucky Fishing Hat ก็น่าจะไม่ใช้แล้วถึงจะเป็นไอเทมแล้วถึงไอเทม quest นะไม่ได้ใช้แล้ว Ferocious Fang ก็ไม่น่าจะได้ใช้แล้วเหมือนกันนะขาย อันนี้เหมือนกันไม่ใช้ ขายไปเลย สองนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วเหมือนกันครับ เอาไปครับนี่เหลือไอเทมอยู่ประมาณนี้นะที่มัน ใช้งานได้จริงนะเราจะซื้อเนี่ยก็คือ Goblin Dynamite นะครับเอามา2นะครับ เฮ้ย เอามา3มันมีสาเหตุครับคืออันแรกเนี่ยเอาไว้เปิดประตูอัน2เปิดกล่องอันที่3ช่วยไอ้เจ้า เฟอร์เตอร์นะครับไอ้ฟรีเตอร์อย่างไอ้คนที่มันติดอยู่ในนั้นนะครับโอเคไปลุยเลย นี่ครับเปิดมา เจสเปอร์ดีนไมนะครับเข้าไปเลย นี่จะเป็นถ้ำนะมีไอ้พวกหนูพวกนี้เต็มเลย นี่จะเป็นพวกเผ่าโคโบนะเป็นหนูนะครับ สภาพก็ หนูนาหนูทอเราจะจัดการเรียบร้อย ไป ก็อันนี้น่าเป็นเรื่องหลักๆของเกมภาคนี้แล้วครับที่เราจะต้องไป เรียกว่าตามนักฆ่าไปนะครับ ที่มาฆ่าเจ้า เชฟบากิวแล้วก็จับเมลานี่ลูกสาวของหัวหน้าไปนะครับ พวกนี้มันก็ไม่ได้ drop อะไรเป็นพิเศษนะครับแล้วมันก็ถ้าหมดแล้วหมดเลยนะครับพวกนี้ นะเราจัดการนะครับ โอเคมาถึงไอ้เจ้าตัวหัวหน้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันว่ามันพูดไง แกไม่สามารถเอาเทียนได้หรอกนะมันคือแฟกนัสนะเป็น mage นะเป็น mage ของเผ่าพันธุ์นี้นะ คือเก่งนะมันเก่งนะผมบอกไว้ก่อนเลยเราไม่อยากจะโดนตีฟรีหรอกผมก็จะจัดการมันภายใน one shot นะ นี่แน่ตายแล้ว เราก็จะได้ครับ Rune of the Teleportation นะครับเป็นไอเทม quest นะ It's glow by yellow ก็คือมัน ส่องแสงสีเหลืองนะครับ คือจริงเราไม่ได้จะมาเอาเทียนมันนะแต่เราจะมาเอาแค่หินเนี่ยแหละ แต่ในเมื่อมันพูดมาขนาดนี้แล้วเราก็สักหน่อยแล้วกันมีเทียนในกล่องแล้วไป สิ่งนี้ก็คงไม่ได้แบบมีค่าอะไรหรอก บางทีถ้าฉันจุดเป็นไม้ลงตรงนี้แล้วก็ มีบางอย่างอยู่ข้างในครับมีระหว่างปล่อยมันไว้แหละกับเทคนะเทคเลยแล้วกันครับนี่ จะได้สิ่งนี้นะครับ Large Candlestick นะครับเป็นไอเทมประเภทเมสนะครับเป็นแบบเหมือน ค้อนอะค้อนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยหรอ damage มันแรงมากนะแบบ5-7 damage นะครับคือ ต้นเกมคือโหดอะแต่เรา อยากได้ stamina เยอะไงเราก็จะเอา stamina มานะ โอเคมาเราก็จะถึงเจ้าอันนี้นะครับเลคอนนะครับ โอเคฉันได้ rune teleportation มาแล้ว teleportation นะครับ เยี่ยมมาก งั้นเดี๋ยวฉันจะเริ่มเปิดประตูเดี๋ยวนี้แหละ แล้วมันจะพาฉันไปที่ไหนเหรอเลคอน ประตูนี่นะจะพานายไปที่แคมป์กินโซ ที่ บาเรนนะครับ ก็คือหัวหน้ากินโซเนี่ยนะ ก็ยอมตกลงที่จะช่วยพวกเรา แก้แค้นให้การตายของหัวหน้าบากิวนะครับ มันคือตรงนี้เลยนะครับที่เราจะต้องไปแต่ ถ้าเกิดว่าเราไปเนี่ย เรากลับมาที่นี่ไม่ได้อีกแล้วนะครับเท่ากับว่าแล้วเท่ากับว่าเราจะต้อง ทำ คอนเทนต์ทั้งหมดให้เสร็จก่อนนะครับก่อนที่เราจะมาเข้าประตูนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเซฟไปนิดนึงนะ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปช่วยเจ้าตัวนั้นก่อนนะครับที่มันติดอยู่ที่Zul'gurub นะครับเดี๋ยวเราไปหาเขาเลย โอเคมาเรามาช่วยเขาแล้วนะครับ ฟาวเตอร์นะครับมาก็จะใช้ไดนาไมต์ระเบิด โอเค บางที ถ้าฉันจุดไดนาไมต์ตรงนี้แล้วล่ะก็ นี่ก็จะหลุดมาแล้วนะครับ อุ้ยขอบคุณมากเลยสหาย ฟาวเตอร์จะไม่ลืมสิ่งนี้ที่นายทำกับพวกเราแน่นอน แล้วก็ไปแล้ว คือบอกเลยนะว่า NPC ตัวเนี้ยค่อนข้างจะมีบทบาทต่อเกมมากนะครับหมายถึงต่อผู้เล่นในตอนนี้นะครับหลังจากที่เขาช่วยเขาเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะช่วยอะไรเราได้นะครับหลังจากที่เราช่วยเขาแล้ว โอเคก็ นี่นะครับหลังจากที่เราช่วยเขาแล้วนะครับเขาก็จะมีอยู่2คนมาอยู่นี่นะครับ คนแรกก็คือซูนคิวนะครับ เนี่ยเฮ้ย นายได้สังหาร Hakkar the Soulflayer แล้วเหรอ มันช่างเป็นวันที่ดีจริงๆนายเป็นแบบฮีโร่แบบอย่างแท้จริงเลยนะเมิร์ก เนี่ยก็เอานี่ไปสิ นี่คือของขวัญจากพวกเราสำหรับคำแทนคำขอบคุณนะครับ นี่ได้มาแล้ว ฮาซาร่า Charm of Magic นะครับ คือเป็น ไงดี เป็น ไอเทมบวกค่า intellect นะครับเป็นค่าพลังเวทนะครับ เดี๋ยวเราคุยต่อเขาจะว่าไงครับมันบอกว่ามีข่าวลือว่ามีปลาแบบสัตว์ประหลาดปลาตัวนึงนะครับอาศัยอยู่ที่ สะพานของ Zul'gurub นะครับ ฉันน่ะกับฟอลเตอร์นะ หามันเป็นสัปดาห์เลยแต่ว่าแบบช่างจะโชคไม่ดีเท่าไหร่ ถามว่าไอ้สัตว์ประหลาดตัวนั้นมันคือตัวอะไรนะครับมันก็คือไอ้ตัว ที่เราไปจัดการมาก่อนหน้านี้ที่เราใส่ Lucky Fishing Hat นะครับแล้วก็ไปเจอมันแล้วก็ได้ไอเทมชิ้นนี้มานะครับ ตัวนั้นแหละไม่มีอะไรหรอก แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับคนน้องผมเรียกคนนี้ว่ามันควรจะเป็นคนพี่มากกว่ามันสูงกว่าคนพี่นะครับเขาจะขายไอเทมให้เรา4ชิ้นนะครับเป็นไอเทม end game ที่โหดมากๆนะครับ อันแรกก็จะเป็น Sandala Illusion Robe นะครับเป็น เป็นชุดแล้วกันชุดของสาย mage นะครับ อันที่สองนะครับ Sanara Madcap Tunic นะเป็นไอเทมของ เรียกว่าเป็นทุกสายแหละเพราะมันบวกค่า Agility นะครับทำให้เราใช้ mana ได้เยอะขึ้น สายท้ายนะครับ Sanara Vindicator Plate นะครับ อันนี้เป็นสายแบบสายนักรบนะครับ ชุดเดียวกันกับชุดไอ้จระเข้เลยครับ แค่เปลี่ยนความสามารถซึ่งโคตรเก่งครับชุดเนี้ย สุดท้ายก็คือ Blood Talisman นะครับ ชิ้นนี้จะนำพาเราไปสู่ บอสตัวท้ายเราต้องสู้ในเกมเกมนี้นะครับ ก่อนที่เราจะสู้เขาเราก็ต้องฟาร์มเวลถึงเวล 20 ก่อนนะครับ ถึงจะสู้ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอซื้อมาสักชุดแล้วเอาชุดนี้ ถ้าเราเล่นสายดาบนะครับ ชุดนี้ก็กากแล้วนะขายทิ้งได้เลยครับ ดูดิ ค่าพลังต่างกันเยอะนะครับ โอเค เอาเป็นว่า Murloc Stranglethorn Fever ใน part ที่ 3 ก็ขอต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อใน part หน้านะ part หน้าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปฟาร์มเวลเลยแล้วกัน เพราะว่าเกมนี้ฟาร์มเวลโคตรนานนะครับ ก่อนจะเวล20 นี่มันใช้เวลานานนิดนึงนะครับ ถ้าไม่เวล20 ก็ไม่เจอไอ้บอสนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นตอนสุดท้ายของ ซีรีส์เกมนี้แล้วที่ผมจะเล่นนะครับ โอเค ถ้าชอบก็สามารถที่จะไลค์แชร์กดติดตามนะครับ หรือว่าคอมเมนต์มาเลยนะครับว่าอยากให้ผมทำอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าผมสนใจก็อาจจะหยิบมาทำให้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องไปแล้วครับ สวัสดีครับ